Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตที่ สิบห้า มาอีกแล้วนะครับผมก็เป็นข่าวเกี่ยวกับผลตื่นนะฮะก็ทางแอดมินนะครับผมเขาได้ลงคลิปเนาะคลิปใหม่ล่าสุดนะครับ Sneak Peek นะฮะคลิปที่สามเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะผลแมกมาตื่นมันจะหล่อเท่ขนาดไหนเนาะไปดูกันเลยนะครับ ก็นี่เป็น title นะฮะโอ้โห intro อัปเดตสิบห้านะครับผม นี่ผลแมกมานะครับผม บินได้เท่ขึ้น โอ้โห ตอนนี้เนี่ยครับโอ้โหอะไรแบบ มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น โอ้ อ่า นี่ก็เป็น skill นี่ครับผม โอ้โห ปล่อยกระสุนแบบแมกมาแบบหมัดแมกมารัวๆเลยนะฮะ โอ้ ย้อยขึ้น แล้วก็แบบมีหมัดร่วงลงมาจากฟ้าด้วยท่านผู้ชม วันนี้หมัดมังกรเหรอครับ โอ้ มังกรแมกมาท่านผู้ชม แมกมาเวกนะครับ โอ้ ขี่มังกร <laughs> ขี่มังกร อุ๊ย อันนี้หมัดแมกมายักษ์นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ อุ๊ย อย่างเท่เลยอ่ะ ขี่มังกรแมกมาท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> Coming soon ก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ ก็สำหรับผลแมกมา Awake นะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลแมกมา Awake นะครับ กับทางแอดมินนะฮะที่เขาลงตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับ โอเคครับผมก็ดูแมกมา Awake ไปแล้วนะฮะก็มาถือโอกาสดูแมกมาที่ยังไม่ Awake กันบ้างดีกว่านะ ก็แมกมาที่ยังไม่ได้ Awake นะครับผมสกิล Z นะครับ มันก็เป็นแบบนี้ นี่นะครับ เป็นหมัดออกไปอย่างนี้เนาะแบบไม่มีเอฟเฟกต์แบบลายแมกมาอะไรเนาะสกิล Z เนาะใช้หนึ่ง mastery นะครับผม แล้วก็สกิล X นะครับผมใช้ สี่สิบห้า mastery เนาะก็เป็นสกิลนี้นะครับผม ทุบพื้นนะฮะ ก็เป็นแบบนี้ไม่เท่เท่าไหร่เลย แล้วก็สกิลต่อไปนะครับผมสกิล C นะครับใช้ เก้าสิบห้า mastery นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นมังกรพุ่งออกไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ระเบิดนะครับ ก็ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน แล้วก็สกิล V นะครับผมก็เป็นสกิลนี้ ชุบ หมัดแมกมานะครับผมลอยแล้วก็พุ่งลงพื้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็สกิล F นะครับผมก็เป็นสกิลบินแบบนี้นะครับ บินแบบขุ่นๆอย่างนี้เนาะ ก็ใน title นะครับ ก็ในตัวอย่างนะครับบินได้เท่มากเลยนะ เป็นแบบแมกมาแบบสมจริงมากขึ้นนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองเอาผลแมกมาเดิมนะครับ ไปทดสอบกับการตบบอสดูนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ มา spawn บอสก่อนเนาะ ชึบห้าสิบบาท จัดไป โอเคมา โอเคครับผมก็บอสตัวแรกของเรานะครับผมก็คือบอสเบลามี่เนาะก็สกิล Z นะครับผมเป็นสกิลนี้ ปล่อยหมัดพุ่งออกไปนะครับ แล้วก็สกิล X นะฮะ ระเบิด ตุ้ม โอ้ว้าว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 ชึบแล้วก็สกิล C ชูมังกรยักษ์ โอ้โหลากบอสไปด้วยนะครับ แล้วก็สกิล V นะครับผม หมัดแมกมาตกลงมานะครับ อ่ะสกิล Z อีกทีนึง ปิ้วปิ้ว สกิล X ตุ้ม โชะโชะ สกิล C มังกรแมกมานะครับ ลากบอสไป สกิล Z ชู สกิล X ตุ้ม ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผู้ชม ชึบสกิล V ตุ้ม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  สกิล Z โยกโยก อยู่นี่ สกิล X อือหืออือหือโอ้ย ติด <laughs> โอ้ ติดกับดักตัวเองสกิล C อืม สกิล Z อีกทีนึง ชุบ สกิล X ตุ้มถึงไหมโอ้ยโดนทุบ โดนทุบ มานี่ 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 นี่แน่ อ๋อ อ๋อ โอ้ลากขึ้นฟ้าไปด้วยท่านผู้ชม มา skill X ทิ้ง นี่แน่ เอ้าอย่างวะ เอ้าอยู่ดีๆก็แตก <laughs> อยู่ดีๆก็แตกเฉยเลยโอ้ อย่างวะไป ไปบอสตัวต่อไปนะครับผมบอสโดฟามิงโก้นะฮะ มาไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับบอสโดฟามิโก้เนาะกับผลแมกมาเดิมๆนะที่ยังไม่ได้ awake แล้วก็ <laughs> mastery แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับ ก็มาเปิดกันด้วย skill X ตุ้ม แล้วก็ตามด้วย skill Z ชึบ skill C อ๋อ แล้วก็ตามด้วย skill V ตึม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  โยกไปก่อนโยกไปก่อน ไม่โดน skill Z ชึบ skill C เร็วๆ นี่เนี่ยโดนมังกรลากไปนะครับผม แล้วก็ skill Z skill X นี่คือ skill นี้ไม่ work เลยนะครับผมสำหรับ skill X นะครับ ชึบชึบ skill Z skill C skill V โอ้ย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 โดนโดนหุยบอสอีโวแล้ว นี่เนี่ย skill Z ไปก่อนนะครับผม skill X กับบอสที่แบบโจมตีระยะไกลได้อันนี้เล่นยากนะครับโอ้เชียวเชียว เชียวเชียวก็เฉียวได้นี่เนี่ยลากไป cooldown เลือดก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียว <laughs> เสียวบอสมันใช้ skill ได้อะไรอย่างงี้นี่ นี่แน่ ชึบ ปิ้วปิ้วโอ้ยโดนเสียบโดนเสียบ skill V ตึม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  skill C ลากไป ไม่โดน skill Z ชึบ skill X ตุ้ม ชึบโยกไปโยกโยกโอ้โห ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ skill Z โยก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  C อือหือโดน มา skill V โอ้ยโหเต็มเต็มเรียบร้อยโอ้โห mastery ขึ้นรัวๆก็ยังพอได้อยู่นะสำหรับผลแมกมาที่ยังไม่ awake นะครับ เอาสู้บอสได้นะแต่เมื่อกี้เราตีบอสเบลมี่นานจัง อย่างวะ ไป ชึบ มาเปิดด้วย skill X แล้วกัน ตุ้ม ชึบต้องกระโดด <laughs> กระโดดหลบไอเนี่ยพื้นตัวเองนะครับผม พื้นที่แบบตัวเองทำไอ้นี่ไว้นะ นี่แน่มังกร งาบไปกินนะครับ skill V ตึบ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  skill Z ชึบ skill X ต้ม skill C ต้มโดนไหม โดนอีกกระเด็นไปนู่น skill Z โอ้โหโดนสวน skill X มาใกล้ๆมาใกล้ๆโยกโยกโยก skill Z ไปทีนึง skill C skill V ยิงดักหน้ายิงดักหน้า skill Z ชึบชึบชึบโยก skill X นี่แน่ มา skill C ไม่โดน skill Z ชึบ ชึบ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  skill X ตุ้ม skill Z อะไรอยู่นี่ skill C นี่แน่มังกรงาไป skill V ตุ้ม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 เรียบร้อยนะครับ mastery ขึ้นรัวๆมาบอสฟูจิโทไลอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค มาถึงแล้วนะครับกว่าจะมาถึงบินช้ามาก skill Z ชึบ skill X ตุ้ม skill C โยกโยกโยก skill V นี่แน่หมัดดาวตกนะครับผม ชึบ Z โยกโยกโอ้โห skill C มังกรฆ่าไปกิน อ๋อฮะฮะฮะ skill X นี่แน่ระเบิดแมกมานะครับ skill Z ชึบชึบชึบ skill V หมัดดาวตก โอ้โอ้โดนโดนโดนอุกกาบาตคืนนะครับ Z ไป C ไป X โอ้ไม่โดนไม่โดน หลบได้ทุกดอก ไปโยกโอ้โหดอกนี้โดน ไปมังกรข้าไปกิน ต้มตามด้วย skill Z นะครับ ตามด้วย skill V ดาวตก ว้า จุ๊บ skill X ระเบิดไป ตามด้วย skill Z อ้าวเรียบร้อยแตกนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตสิบห้านะครับผมแล้วก็รีวิว skill ผลแมกมาเดิมนะครับที่ไม่ได้ awake นะครับผม เฮ้ย ตายปุ๊บแล้วเกิดปั๊บเลยผีหลอกเรามั้งโอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.